โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็กว่า วันนี้ผมจะมา ลงแรงตอนเที่ยงคืน2-1แล้วคุณผู้ชมไม่เชื่ออ่ะผมกดให้คุณผู้ชมดูเลยนี่ครับ โอเค ผมอยากจะรู้ว่ามันตึงแค่ไหน แล้วเราก็เข้าเกมมาเลย ไป
A few minutes later.
โอเคครับมันก็ผ่านเป็นเวลานานมาก ก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เราก็หา ห้องไม่เจอเราจะไป โซโล่ดีกว่านะครับคือ1-1เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เล่นขั้นใหม่มาแล้วเหรอ โอ้โห เจ้าชายนิทรา กับเจ้าหญิงอมารี เอาเฮ้ย มีเข้าสิง เฮ้ย ไอ้รามมาไงเนี่ย โอ้โหโคตรหล่อเท่ ปาระเบิดลงไป จ่อหินไอ้รามตาย โอเคครับ ถ้าใครอยากจะมาเติมเล่นขั้นก็เติมได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยยังเติมไม่ได้นะ โอเคเข้าเล่นต่อ โอ้โหมี skin รถ เสื้อ โอ้โหคุณผู้ชมดูผู้หญิงดูเสื้อ มันมีแกะติดอยู่กับไหล่ด้วยคุณผู้ชม โอ้โหโคตรเท่ รองเท้า ถ้าไม่บอกนี่นึกว่ารองเท้าลิเกเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหตา ก็เป็นผัวยายมาในพาม เป็นใครเนี่ย แล้วก็โอ้โห skin ลูกซองพกนะครับ กระเป๋า เหมือนจะเป็นรองเท้าข้างในนะครับ กระเป๋าเนี่ย แล้วก็ MP UMP มั้ง UMP แล้วก็ท่านี้ดึกดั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 ก จุกกูด แล้วก็ รองเท้า ก็เป็น แอร์บอร์ดนะครับแล้วก็อันนี้ก็หินแปลงร่างทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพแน่ๆเลยโอ้โหดูชุดผู้ชายกันคุณผู้ชม โอ้ ก็เท่นะ โอ้ย มีเขาแพะติดด้วย ตานี่โคตรเท่เลยครับผู้ชมโอเค แล้วผมขอเข้าเรื่องเลย โอ้ก็กลับมาเข้าสู่เกมผมก็จะกดไปกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคหาห้องโคตรไวเลย ในกับเนี่ย2-2ไม่เคยจะเจอนะ ตัดไปตอนที่ผมอยู่บนเครื่องบินกันเลยดีกว่า เพราะว่าคุณผู้ชมเบื่อนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ โอเค ผมจะลงตรง วงฟ้าเลยดีไหมครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าผมจะลงวงฟ้าเลยดีไหมครับ แล้วก็ ลงวงฟ้าครับเฮ้ยลงนี่ก็ได้ ลงนี่เลย อยากจะรู้ว่า ตรงเราอะ คนมันตึงแค่ไหน นี่คือตอนเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเลย นิดนิดหน่อยหน่อย ผมจะ ลงไปปุ๊บหาปืนเลยผมอยากรู้ไงว่าเที่ยงคืนมันตึงหรือเปล่า หาห้องโคตรนานคุณผู้ชม แม่งกระโดดมาช่วย เอ๊ะ มาละคน เอาไปเลย เอา นี่ มันจะมีคนไม่เอาไม่เห็นคนเลย โอเค โอเค 03ไล่เลยละกัน อยู่ไหนจ๊ะ ไม่มีคนเลย ก็ผมมัน เก็บคุณผู้ชม เก็บขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านก่อน อะไรอุ้ยเกือบแตกแล้ว นี่คือเอาว่าผมมันโหดเก่งสโคขนาดไหน เล่นไงดี นี่แหละตัวนี้ละ โอเคตัวเกมนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับที่ผมบวกมา 50 ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อน ผมขอนอนกันนะครับ สวัสดีครับ